You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em.
สวัสดีครับ ผมจี bankkin เช่นเคย วันนี้ผมมา พามาพบกับทุกท่านนะครับกับกิจกรรมวันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆครับ เพราะว่าแถวนี้มีความสุขเหลือเกินครับ เพราะว่าผมได้มาอยู่กับรถสวยๆนะครับ พร้อมกับน้องพริตตี้น่ารักอย่างนี้นะครับโอ้โหวันนี้มีความสุขอีกแล้ว พาทุกท่านมาพบกันนี่เลยครับมหกรรมการโชว์รถครั้งยิ่งใหญ่จริงๆครับกับ CAR Festival 2013 ครับโอ้โหจะต้องเห็นครับว่าแต่ละคันนี่สุดยอดมากๆนะครับ รถทั่วฟ้าเมืองไทยมาประกวดมาโชว์กันแบบจัดเต็มครับส่วนวันนี้จะมียังไงบ้างกิจกรรมจะมีตรงไหนยังไงรถสวยแบบไหนนะครับ ผมจะพาไปทุกท่านไปชมกันแน่นอน ซึ่งตอนนี้ไปกันเลยครับ
Need no help, gotta be the feeling that Scarface player. Something going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, all on me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, standing on chairs. Ball out, 'cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even.
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานโชว์สุดยิ่งใหญ่ประจำปีนี้ครับนั่นก็คือพี่หมูคาแดนนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หมูให้แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
อ๋อผมก็อยู่คาแดนนะครับเป็นเจ้าของร้านคาแดนครับ
ครับผมที่รู้จักกันดีนั่นเอง
ครับผม ครับผม
ครับผมอยากให้พี่หมูพูดถึงกิจกรรมภายในวันนี้บ้างครับ เกี่ยวกับ CAR Festival 2013
ก็กิจกรรมในวันนี้นะครับก็รถมันมาหลากหลายมากมายก็มีกิจกรรมเยอะครับตอนนี้ก็มีส่วนมากก็เป็นกิจกรรมเน้นพวกการประกวด
ครับผม การประกวด
ครั้งนี้เป็นปีแรกที่ว่างานเราจัดขึ้นมาประกวดครั้งแรกครับ
ครับผมโอ้นี่ขนาดปีแรกนี่โอ้โหผมเห็นว่ารถร่วมโชว์กันมากมาย
ครับ
มากันนี่ ไม่ต่ำกว่า100 คันกันเลยทีเดียว
ครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเยอะครับ
ออกมากันมากมายครับผมแล้วในกิจกรรมวันนี้เห็นว่ามีกิจกรรมมากมายเลยอยากให้พี่หมูลองแนะนำนิดนึงครับว่าจะมี
ครับ ครับผม
ความมันอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ตอนนี้ผมก็มีพวกรถตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ได้หลักใหญ่ๆให้การประกวดรถว่ารถสวยงามแล้วรถแบบเป็นรถแนว
ครับ
lowrider
อ๋อครับผม
แล้วรถ mini truck ที่หาดูได้ยากครับผมทุกวันนี้ดูได้ยากมากๆบอกได้เลยครับผม
อ๋อใช่ ครับผม ครับผมแล้วเห็นว่าวันนี้พิเศษด้วยกับการประกวด Car Lighting Design Award เห็นว่าวันนี้เวอร์ชัน 1.3 ก็มีเช่นกัน
มีครับผม
อ๋อครับก็คือระบบไฟสวยงามนั่นเอง
ใช่ครับระบบไฟครับ
อ๋อแต่อย่างที่เห็นนี่ใช่ไหมครับถ้วยข้างหลังนี่เยอะแยะมากมาย
เพียบเลยครับถ้วยข้างหลังนี่พร้อมที่จะแจกเลยครับผม
โอ้โหครับ พร้อมที่จะแจกนะครับพี่โอเค
ครับผมใช่ครับ
ครับผมก็ได้รู้จักพี่หมู Car Dance ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ติดตามกันต่อนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ต้องไปก่อน เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ผมพามาพบกับเฮียสมชายนะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงาน สุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ครับผมเฮียสมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยากให้เฮียแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมสมชายนะครับ
ครับ
ก็ เป็นต้นโผใหญ่ที่จัดร่วมจัดกิจกรรมนะเกี่ยวกับ
ครับผม
งาน lowrider แล้วก็ VIP ถุงลมนะ
อ๋อครับผม
เราก็จัดกิจกรรมแบบเนี้ยทุกปี
ทุกปีเลย
นะครับทุกปีเลยครับแล้วก็
อ๋อเรียกว่าเจอเฮียได้ทุกงานเลยทีเดียวครับผม
เราก็ร่วมกิจกรรมก็คือพยายามที่จะสรรหา
ครับ
พวกรถใหม่ๆ
ครับผม
แต่งสไตล์ที่เรารักและเราชอบ
เป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ
นะ มาร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับผม ก็เป็นคนที่ชื่นชอบสไตล์นี้อยู่แล้ว
ครับผม
ครับผมอยากให้เฮียพูดถึงงานในวันนี้สักนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สำหรับงานวันนี้นะฮะ ทางทีมงานแล้วก็ร่วมกัน วางแผนกันก็คือมีการจัดประกวด แล้วก็จะมอบถ้วยรางวัลให้
ครับ อ่า
เป็นสินน้ำใจแล้วก็ให้สำหรับกลุ่มสมาชิก ทุกท่าน
ที่ทุกท่านได้ร่วมสนุกกัน
ได้ร่วมสนุกกันครับผม
โอเคครับผมโหได้ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยทีเดียวยิ่งใหญ่มากด้วยโอเคยังไงตอนนี้ต้องขอบคุณเฮียสมชายด้วยครับ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามต่อครับ
Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็พามาพบกับ ผู้ที่เข้าร่วมประกวดงานครั้งนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นคือคุณเจนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวด CAR LIGHTING DESIGN Award ครั้งที่ 1.2 นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณเจครับครับวันนี้พบกันอีกแล้ว
ครับผม
ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับ มาร่วมงานวันนี้
ก็วันนี้เอารถมาโชว์ครับ
เอารถมาโชว์นะครับ
ครับผม
อ๋อรถมาโชว์อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยครับ
อ๋
ให้น้องๆใช่ครับ
อแบ่งให้คนอื่นบ้าง ไม่งั้นนี่คงได้ถ้วยอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
ก็มาร่วมสนุกกันเฉยๆ
ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างครับ วันนี้งานรู้สึกไงบ้าง
ก็วันนี้คนแน่นมากๆเยอะมาก
คนแน่นเยอะมากครับ
ครับ
ร้อนด้วย
ใช่ร้อนด้วย
แต่ก็ ยังสนุกอยู่นะครับถึงจะร้อนน้องๆรถสวยมากมาย
ครับผม เห็นพริตตี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
โอเคครับ อ๋อเห็นพี่ตี้แล้วหายเหนื่อยอ๋อรู้สึกเหมือนผมเลยนะครับอันนี้แหม
<laughs>
ไม่ต่างกันไม่ใช่ครับนี่ล้อเล่นโอเคยังไงไม่รบกวนคุณเจแล้วขอบคุณมากขอให้สนุกกับงานครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมาก
โอเคครับไปกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ชนะ Car Lighting Design Award เวอร์ชัน1.3 นั่นเองนะครับ ก็คือคุณฮาร์ดนั่นเองครับครับคุณฮาร์ดเป็นไงบ้างครับกับ Honda Accord ไฟหน้าสวยงามขนาดนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆที่ได้รางวัลชนะเลิศครับ
อ๋อครับผม
ดีใจ
ครับ
ปกติก็ผมว่าชื่นชอบในพวกเรื่องแสงสว่างเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เลยโหถูกใจกรรมการและถูกใจกรรมการได้รับรางวัลไปอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับ ผมก็ขอบคุณมากครับคุณฮาร์ดยังไงก็ขอบคุณมากครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ คงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่ากิจกรรมคราวหน้า bankkin จะไป ร่วมกิจกรรมที่ไหนนะครับ ต้องติดตามนะครับ ซึ่งติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ ข้างล่างนี้เลย VIP bankkin หรือว่าที่ช่อง YouTube นะครับ The bankkin นะครับ สะกดตรงตัวเลย ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผม เป็นไงโอกาสหน้าติดตามกันได้สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
Let's celebrate now. Put your hands up. You know who shut 'em down.
Love is nice when it's understood. Even nicer when it makes you feel good. You got me tripping while I love you so. Come on, baby, let the good times roll. Come on, baby, let the